มีไอ้นี่นะเขามีแบบว่ากองเชียร์นะ
มัมมี่นะนี่มัมมี่นะ มัมมี่มัมมี่น้องต้
เอ
น
ส่วนที่เหลือเกลียดต้นหมดเลย
อ ไม่เกลียดค่ะใครจะเกลียดก็เกลียดค่ะ
สบายใจ
กูเหี้ยเลยกูดูเหี้ยเลย
เออกูดูไม่ดี
เออ
กูเข้ามุกแล้ว
เลย
ชอบต้นมากพี่ยุนด้วย
เออ ฉันน่ะเมนต้นตั้งแต่อะไร
ไม่น่าเชื่อเลย
โอ๊ย
บอกเพิ่งรู้จักไม่นานนี้
เอา
ผมมีเรื่องต้องคุยกับคุณ
ไวๆหน่อย
บอกได้เบา
ตอนอวสานชอบอ่ะ
ใช่ว่าดีนะเขาว่าจะบริบูรณ์เลยที่โต
ฉันกำลังงานยุ่งอยู่ นายมีอะไร
ผมไม่มีสิทธิ์มาหาคุณแล้วหรอก
โอ๊ย
แล้วเมื่อคืนคุณบอกจะกลับบ้านทำไมคุณไม่กลับ
มาละ มาละ
ฉันขอโทษ
ดราม่าเก่ง
เออ
ที่คุณไม่กลับอ่ะ
ผมกับ
คุณไม่อยากเจอผมแล้วใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นคิม
เอาอีก เอาอีก
ถ้ามีอะไรจะคุย
เอาอีกคิม
คุยกันที่บ้านดีกว่า
ก็ไม่กลับบ้านจะได้คุยได้ไงล่ะ
โอ้ย
มาแล้ว
ดานินมาบอกผมแล้ว
มาละมัมมี่
มา
คุณบอกว่าคุณรู้เรื่องผมกับ
ฉันไม่สนใจเรื่องอดีต
ผมไม่เชื่อหรอก ไม่อย่างนั้นคุณคงไม่เมินผมหรอก
คุยกันที่บ้านดีกว่าคิม
คุณฟังผมบ้างไม่ได้หรอ
คิม
พักนี้คุณบอกว่างานยุ่งอ่ะ เพราะว่าคุณไม่สนใจผมแล้วใช่ไหม
มันจะใช่อย่างนั้นคิม
ช่างเถอะ
คิม นายกำลังเข้าใจฉันผิด
ดนตรีมาว่าระเบิดเลย
โอ้ มันโดนยิง เอ้า
หัวหน้ามาครับหัวหน้ามา
อ๋อ